นมาแล้ว อะไรน้อง พังไหม ชูครับอืมเผาไป ไม่มีอันนั้นเหรอเสียดายเว้ย ไอเราโอ้โหอย่าล้มตรงนี้นะบอกให้ บอกตัวเองนะว่าห้ามล้มห้ามล้ม อยู่ไหนวะฉีกไปก่อนไม่พังมันจะเป็นแบบนี้ไง ถ้าไม่พังมันก็จะเป็นแบบนั้นไง เนี่ย อีโก้หนาเรา ชิบกายละ <laughs> ชวับนี่ไงถ้าไม่พังมันก็เป็นแบบนี้ พวกอีโก้หนาๆนะมึงครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม IDentity V วันนี้เรามาเล่นเป็นฮารุบาลูนไม่ใช่อีกโอ๊ยตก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 ชิดอะไรน้องอะไรเป็นไร เป็นไรลูกเป็นไรอ่ะมาดิ ก็ก็ก็มาดิวุกวุก ก็มาดิก็เตรียมอ่ะ หืม ก็มาดิข้ามมา ก็ข้ามมาดิ อ่าฮะ ทำไรอ่ะ อ่ากูกูเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีโมจิก่อนวัด อ่าคิวเลอร์ อะไรอ่ะ อะไรเป็นไรลูก เป็นไร อันนั้นนั่นนั่นแหแป๊บหนึ่ง ไปสมารี โอเคไปละ บืนไปละบืนไปละ อ่าหนึ่งเครื่องตึงๆ แหมจะให้หรือเปล่าเกมนี้พนม
A few moments later.
โอ้โหเรียบร้อย อ่ามีเครื่องแล้ว สวับพิวเรียบร้อย แม่ เกมนี้เขาน่าจะให้นะถ้าไม่ให้ผมว่าน่าจะไม่รอด <laughs> โอเค ไปเกมต่อดีกว่า โอเคมาทุกคน เกมที่สองกันเกมที่แล้วมันให้ไปเราไป ถือว่าไม่เลยอะเกมนี้โอ้โหปั่นเครื่องนี้เลยวะ ที่จะท้าทายเกินนะมาให้ปั่นตรงนี้ เป็นสิ่งที่สุดยอดการท้าทายมากทุกคน นั่นไงกูว่าแล้วตีนมาแล้ว อะไรน้อง พังไหม ชูครับ อืม เผาไป ไม่มีอันนั้นเหรอ เสียดายเว้ย ไอเรา โอ้โห อย่าล้มตรงนี้นะ บอกให้ บอกตัวเองนะว่าห้ามล้ม ห้ามล้ม อยู่ไหนวะ ฉีกไปก่อนแล้วกัน ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ มีคนกล่าวไว้ <laughs> ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ black and white black and white อืม เอ้า อะไรน้อง อะไร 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 โอ้โห ไม่พังด้วย อีโก้จัด อีโก้จัด บอกเลย อีโก้หนาเตอร์ อีโก้หนาเตอร์นะ บอกให้ มีคนอีโต้หนาเตอร์นะ มึงรู้ไหมว่า ถ้าไม่พังมันจะเป็นแบบนี้ไง ถ้าไม่พังมันก็จะเป็นแบบนั้นไง เนี่ย อีโก้หนาเรา ชิบกายละ <laughs> จวับนี่ไง ถ้าไม่พังมันก็เป็นแบบนี้ พวกอีโก้หนาๆนะมึง ชิบหายละ พุ่งผิด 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 ไอสัตว์ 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 เอื้อเรียบร้อย พุ่งผิด พุ่งผิด <laughs> โอ้ น่าจะต้องฉีกไปตรงนู้นทุกคน โอ้โห แต่ไม่เป็นไรฮะ ปั่นไปแล้วสองเครื่อง กรมอุตุว่าไงฮะ อุตุ อุตุไม่ทัน <laughs> จบการอุตุ อ่า แล้วมันก็จูบยับไง โอเค ปั่นไป ไอ้นี่ไม่พังไม้นะ ไม่เล่นพังไม้พวกนี้ เขาไม่ชอบพังไม้ เอา <coughs> ไอ้นี่ก็ปั่นเกินซะเหลือเกิน อ่าก็หนึ่งอ๋อ โอเค ไปลุกไป โอ้ยสัตว์ เจริญเกม ระบบเกม มึงดูไว้ โอ้โห คือผม อะไรวะเนี่ย เกลียดมากเลยตรงนี้อ่ะ คือเหี้ยอะไรเมื่อกี้ กูแปลกใจเหี้ยอะไร คืออะไรอ่ะ อ่า ฉีกตรงนู้นก็ได้มั้ง อืม เออ หนึ่งดอกไป โอ้ย ไม่ทัน โอ้ย อะไรวะเนี่ย จบกันโดนซ้ำนู่น ไม่เป็นไร คิดในแง่ดี ไปแล้วสองสามเครื่องไอ้ห่าน มึงก็ได้แค่นั้นล่ะเพื่อนเอ้ย ซ้ำกูแต่ อ่ะ ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือเสมอ ดูจากทรง เสมอแน่ๆขั้นต่ำเสมอตอนนี้ ขั้นต่ำเลยเสมอ เชื่อคือถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมผมไม่พุ่งผิดตรงนี้แล้วเนี่ย คือถ้าแบบผมเนี่ยโดดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยโดดไปไม่วนอีกรอบนะผมสามารถฉีกมาตรงนี้ได้อันเนี้ย ถ้าฉีกมาตรงนี้ได้แล้วก็ พับไม้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยจบอืม จบกันไม่ได้เลยกู